ตามล่าหาคนที่จะได้ไปดู Real Madrid ที่สเปนกับ อี เอ Sport เอฟ ซี Mobile ตอนนี้นะครับ อี เอ Sport เอฟ ซี Mobile เนี่ยมีกิจกรรมให้ผู้โชคดีได้ร่วมลุ้นบินไปดู Real Madrid ถึงสเปนแบบฟรีๆ แล้วก็เป็น VIP Experience ด้วย ใครอยากรู้ว่าทำยังไงเนี่ยดูคลิปนี้ให้จบ
และสิ่งที่จะได้ในครั้งนี้นะครับ นั่นก็คือ VIP Experience ที่จะได้ไปทัวร์ในสนามเบอร์นาบิว มีให้ทั้งตั๋วเครื่องบินไปกับโรงแรมทัวร์สนาม และตั๋วดูแมตช์บอกเลยว่าครบ ซึ่งผู้ชนะ หนึ่ง รางวัลเนี่ยก็จะได้ สอง ที่นั่งนะครับ สามารถพาเพื่อนไปได้ด้วย
ก่อนจะไปขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเช็คบัญชี เอฟ ซี Mobile ของทุกคนก่อนว่าเชื่อมกับบัญชี อี เอ หรือยังนะครับ ถ้ายังไม่เชื่อมเนี่ยแนะนำให้ไปเชื่อมก่อนโดยการเข้าไปที่ตัวเกมนะครับ แล้วก็สามารถไปเชื่อม เอฟ ซี Mobile กับบัญชี อี เอ ได้เลย
และวิธีการเข้าร่วมกิจกรรมง่ายๆ ดังนี้เลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยก็เข้าไปที่เว็บไซต์ FCMobileWebStore แล้วขั้นตอนที่สองเนี่ยไปที่หมวดหมู่ของขวัญฟรีนะครับ เลื่อนลงมาหมวดของขวัญฟรีแล้วหาอันที่เขียนว่าลุ้นรับ VIP ไปมาดริดกดเข้าไปเลยครับ ไม่ต้องซื้อแพ็กเกจใดๆทั้งนั้น และขั้นตอนสุดท้ายก็คือการลงทะเบียนนะครับกรอกอีเมลของคุณให้ถูกต้องแล้วกดยอมรับเงื่อนไขนะครับเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วลงทะเบียนฟรีแล้วรอลุ้นได้เลย
กิจกรรมนี้เปิดให้ร่วมตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ และจะเป็นการสุ่มผู้เล่นจากหลากหลายประเทศทั่วโลกนะ ยกเว้นอินเดีย ซาอุดิอาระเบีย แล้วก็โปแลนด์นะครับ สำหรับการประกาศผลผู้ชนะนะครับ จะประกาศวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ โดยทีมงานเนี่ยจะโพสต์ลงเพจ อี เอ Sport เอฟ ซี Mobile และนอกจากนี้ทีมงานก็จะส่งอีเมลโดยตรงหาผู้ที่ได้รางวัลด้วย บอกเลยนะครับว่าทุกคนเนี่ยได้ลุ้นแน่นอน เพราะฉะนั้นรีบไปลงทะเบียนแล้วไปลุยกันที่สเปน ลุย